สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Aksorn Learn พบกับครูพิยุทธอีกแล้วในวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้เรื่องจำนวนตรรกยะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดถึงการบวกและการลบเศษส่วนกันครับ ไปชมกันเลยครับ
วันนี้เรามาดูในเรื่องของการบวกและการลบเศษส่วนนะครับนักเรียนคงเคยเรียนกันมาแล้วแหละว่าเวลาที่เราจะเอาเศษส่วนเนี่ยนะครับเอามาบวกลบกันเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับแต่ในบทนี้มันพิเศษกว่าอันอื่นตรงที่ว่าเศษส่วนของเราเนี่ยจะมีจำนวนที่มันเป็นลบได้ นะครับก็แต่หลักการโครงสร้างหลักการคร่าวๆนะครับก็ยังคงทำเหมือนเดิมอยู่นะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ จากตรงนี้ครับการบวกเศษส่วนเนี่ยนะครับนักเรียนสามารถหาผลบวกของเศษส่วนที่เป็นลบ นะครับและมีตัวส่วนที่ไม่เท่ากันได้เนี่ยโดยการทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับซึ่งตอนที่ทำตัวส่วนให้เท่ากันเนี่ยเขาก็นิยมทำตัวส่วนให้เท่ากับคอรนอของตัวส่วนนะครับ ของเศษส่วนที่ต้องการนำมาบวกกันแล้วจึงหาผลบวกของเศษส่วนตามขั้นตอนดังนี้ครับ พอเราทำส่วนให้เท่ากันเสร็จแล้วปุ๊บเขียนตัวส่วนของเศษส่วนที่เป็นลบให้เป็นจำนวนเต็มบวกก่อน นะครับจากนั้นทำตัวส่วนของเศษส่วนทุกส่วนเนี่ยให้เท่ากัน นะครับแล้วก็นำเศษมาบวกกันโดยที่ตัวส่วนยังคงเดิม นะครับก็มี3ขั้นตอนนี้นะครับ โอเคนะครับเรามาดูตัวอย่างกันครับ นะครับสมมุติว่าถ้าครูอยากจะนำ3ส่วน5บวกกับลบ4ส่วน3ครับ เราก็มานั่งดูครับว่าคอรนอของ5กับคอรนอของ3เนี่ยคืออะไร นะครับคอรนอของ3กับ5เนี่ยก็คือ15นั่นเองนะครับ นะเราเล็งไว้ละว่าเราอยากจะทำส่วนให้เป็น15นะครับจากนั้นนะครับก็นำ5เนี่ยนะครับเราอยากทำให้เป็น15ใช่ไหมนำ5เนี่ยคูณด้วย3นะครับแต่ซึ่งคูณด้วย3เนี่ยต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะครับเราอยากได้15เลยคูณด้วย3นะ คูณ3ทั้งเศษและส่วนนะครับส่วนลบ4ส่วน3ส่วนเป็น3นะครับส่วนตัวนี้เป็น3เราอยากจะทำให้เป็น15ก็ต้องคูณด้วยเลขอะไรครับ เลข5แต่คูณแล้วต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะครับซึ่ง ในตัวแรกนะครับ3คูณ3ก็ได้9เห็นไหมครับ3คูณ3นะครับได้9และลบ4คูณ5ได้ลบ20นะครับส่วนตัวส่วนเนี่ยนะครับมันเท่ากันแล้วล่ะส่วนเท่ากันละ3คูณ5ก็ได้อะไรครับได้15ตรงนี้นะครับได้15ตรงนี้ จากนั้นนักเรียนก็นำ9บวกกับลบ20ตามปกตินะครับซึ่ง9บวกกับลบ20เนี่ยก็จะได้ลบ11นะครับแล้วจากนั้นก็จะตอบว่าลบ11ส่วน15เห็นไหมครับไม่ยากเลยใช่ไหมนะครับมาดูกันต่ออีกสักหนึ่งข้อนะครับ ตัวอย่างที่7ครับเขาให้หาผลบวกของลบ1เศษ4ส่วน9บวกกับลบ2เศษ5ส่วน6นะครับในกรณีที่เป็น จำนวนคละนะครับ ให้เราเนี่ยเปลี่ยนจำนวนคละเนี่ยให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนก็ได้นะครับแล้วนำทั้ง2จำนวนเนี่ยมาบวกกันตามปกตินะครับซึ่ง ก่อนอื่นก็ดูก่อนนะครับว่าคอรนอนะครับของ9และ6เนี่ยคืออะไรนะครับซึ่งคอรนอของ9และ6เนี่ยนะครับก็คือ18นะครับ เราเล็งแล้วนะว่าเราอยากทำส่วนให้เท่ากับ18นะครับจากนั้นเปลี่ยนจำนวนคละตรงนี้นะครับจำนวนคละ2ตัวนี้ให้อยู่ในรูปของเศษเกิน นะครับ9 1 9 9บวก4ได้13ก็เป็นลบ13ส่วน9ตรงนี้ นะครับแล้วก็6 2 12บวก5เป็น17ก็เป็นลบ17ตรงนี้ นะครับจากนั้นนะครับ9เนี่ยเราอยากทำส่วน9ตรงนี้ให้เป็น18ก็คูณด้วย2ส่วน2นะครับทำให้ส่วนเป็น18นะครับส่วนเลข6เนี่ยเราอยากทำให้เป็น18ก็เลยต้องคูณ3แต่ก็คูณที่เศษด้วยก็เลยเป็นคูณ3ส่วน3นะครับตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นลบ13คูณ2ได้ลบ26ตรงนี้นะครับลบ26ตรงนี้ และลบ17คูณ3ก็ได้ลบ51ตรงนี้ นะครับส่วนเท่ากันแล้วส่วนเป็น18นะครับตัวบนบวกกันตามปกติครับลบ26บวกกับลบ51ได้ลบ77นะครับตรงนี้ก็ได้ลบ77นะครับพอได้ลบ77แล้วเราก็ทำลบ77ส่วน18เนี่ยให้เป็นจำนวนคละนะครับ ก็จะได้เป็นลบ4เศษ5ส่วน18นะครับ แบบนี้ นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสิ่งที่เพิ่มเติมมาจากชั้นประถมคืออะไร คือการนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องการ บวกและการลบจำนวนที่มันติดลบเนี่ยนะครับเอามาใช้ นะครับ ยังไหวนะไปด้วยกันนะครับ ดูต่อครับ ในตัวอย่างถัดมานะครับในตัวอย่างถัดมานะครับเราอาจจะ บวกจำนวน ที่เป็นเศษส่วนที่เป็นจำนวนคละเนี่ยนะครับจำนวนคละเนี่ยบางรูปแบบเนี่ยโดยใช้อีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับมาดูกัน นะครับ ในวิธีนี้เนี่ยเราอาจจะเขียนจำนวนคละเนี่ยในรูปของการบวกของจำนวนเต็มกับเศษส่วนก็ได้ นะครับแล้วค่อยหาผลบวกของจำนวนเต็มกับจำนวนเต็มแล้วก็เศษส่วนกับเศษส่วนเอามาบวกกัน นะครับเป็นอย่างไรเป็นอย่างนี้ครับนักเรียนรู้ใช่ไหมครับว่าลบ1เศษ4ส่วน9เนี่ยมันคือลบ1บวกกับลบ4ส่วน9นะครับดูไปช้าๆนะครับ จำนวนนี้ครับลบ1เศษ4ส่วน9ก็คือลบ1บวกด้วยลบ4ส่วน9แบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เจ้าลบ2เศษ5ส่วน6เนี่ย ก็คือลบ2บวกกับ ลบ5ส่วน6นะครับก็คือลบ2บวกกับลบ5ส่วน6นะครับเห็นไหมครับว่ามันอยู่ในรูปของเต็มกับเต็ม เศษส่วนกับเศษส่วนเห็นไหมครับ ตรงนี้ครูก็เลยอยากจะเอาเต็มกับเต็มเนี่ยนะครับจำนวนเต็มกับจำนวนเต็มเนี่ยเอามาบวกกันนะครับก็เลยมาจัดกลุ่มนะครับ ของจำนวนเต็มให้อยู่ตรงนี้ แล้วก็เศษส่วนกับเศษส่วนเนี่ยเอามาบวกกัน ก็เลยจัดกลุ่มมาอยู่ตรงนี้ นะครับซึ่งลบ1บวกกับลบ2ก็ได้เป็นอะไรครับลบ3เห็นไหม นะครับ จากนั้นเศษส่วนตรงนี้ก็บวกเศษส่วนกันตามปกติโดยการปรับตัวส่วนให้มันเท่ากัน นะครับลบ1บวกลบ2ตรงนี้ได้ลบ3อันนี้ จบนะไม่มีปัญหานะครับคราวนี้เราก็มาดูว่าถ้าเราจะบวกเศษส่วนเนี่ยทำยังไงลบ4ส่วน9บวกกับลบ5ส่วน6ปรับส่วนให้เท่ากันนะครับเป็น18เหมือนเดิม นะครับแต่ถ้าอยากให้9เป็น18ก็ต้องคูณ2ทั้งเศษและส่วนนะครับซึ่ง2คูณลบ4ก็ได้เป็นอะไรก็ได้เป็นลบ8ตรงนี้ นะครับ ตัวถัดมาลบ5ส่วน6นะครับไอ้เจ้าลบ5ส่วน6เนี่ย ถ้าอยากจะทำให้ส่วนเป็น18ก็คือ6ก็คูณและคูณ3แต่คูณ3ก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนเนาะ นะครับลบ5คูณ3ก็ได้เลยครับก็เลยลบ15นะครับก็เป็นจำนวนนี้ขึ้นมาจากนั้นนักเรียนก็เอาลบ8กับลบ15เนี่ยบวกกันตามปกติ นะครับก็ได้เป็นลบ23ส่วน18นะครับ จากนั้นเห็นไหมตรงนี้เนี่ยมันเป็นเศษเกินใช่ไหมครับก็ทำเป็นจำนวนคละพอเป็นจำนวนคละก็จะได้เป็นลบ1เศษ5ส่วน18ซึ่งลบ1เศษ5ส่วน18เนี่ยก็คือลบ1บวกกับลบ5ส่วน18เห็นไหมครับ จากนั้นนักเรียนก็จะเห็นว่าเอ้ยจำนวนเต็มตรงนี้เนี่ยสามารถบวกกันได้ นะครับลบ3บวกกับลบ1ก็ได้เลยครับ ได้ลบ4นะครับแล้วก็ตัวนี้แล้วตรงนี้มันก็คือลบ4นะครับลบ4บวกกับลบ5นะครับส่วน18ถูกไหมครับซึ่งลบ4บวกกับลบ5ส่วน18เนี่ยก็จะได้ลบ4เศษ5ส่วน18ก็จะได้เป็นคำตอบออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนดูความเหมาะสมนะครับว่า อยากจะทำให้เป็นเศษเกินก่อน นะครับแล้วค่อยบวกหรือจะแยกแบบนี้ก็ได้ นะครับ มาดูตัวอย่างถัดไปครับ นะคราวนี้ถ้าเป็นหลายตัวล่ะ นะครับถ้าเป็นหลายตัวล่ะทำยังไงนะครับอย่างตัวอย่างที่8เนี่ยเห็นไหม นะครับจงหาผลบวกของลบ3ส่วน7บวกด้วย5ส่วน2บวกด้วย2ส่วน3โอ้ยมีทั้ง3ตัวแน่นะครับจริงๆแล้วมีได้หลายวิธีเลยถูกไหมครับแต่คราวนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นว่าเราอาจจะทำจำนวนที่มันเป็นจำนวนบวกก่อน นะครับเอาจำนวนบวกเนี่ยมาบวกกันก่อนนะครับตรงนี้คุณครูก็เลยจัดกลุ่มเอา5ส่วน2กับ2ส่วน3เนี่ยมาอยู่ด้วยกันแล้วเราจะบวกกัน นะครับเพราะว่าการบวกสามารถเป็นไงได้เปลี่ยนหมู่ได้ใช่ไหมนะครับเป็นส่วนบาทการเปลี่ยนหมู่ใช่ไหมเปลี่ยนหมู่เปลี่ยนกลุ่มกันเนี่ยนะครับแล้วก็ การบวกสลับที่ได้ด้วยถูกไหมครับ มาดูกันนะครับตรงนี้เนี่ย ถ้าครูอยากจะเอา5ส่วน2บวกกับ2ส่วน3นะครับซึ่งคอรนอของมันก็เป็นเลขอะไรครับเลข6ใช่ไหมนะครับเราอยากได้ เลข6เนาะ นะเราก็เลยจะทำตัวส่วนเนี่ยให้เป็นเลข6นะครับ2ทำไงให้เป็น6 2ตรงนี้ทำไงให้เป็น6ก็ต้องคูณด้วย3แต่เวลาคูณด้วย3ต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะครับเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็เลยได้เป็นเท่าไหร่ครับ15และตรงนี้เลขอะไรครับเลข3เนาะ เลข3เนี่ยถ้าทำให้เป็นเลข6ต้องคูณด้วยอะไรครับคูณด้วย2ส่วน2ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นเลขอะไรครับเลข4ลบ16บวกกันตามปกติครับ นะครับได้19ส่วน6นะครับได้19ส่วน6นะครับ จากนั้น ก็มาทำสเต็ปเดิมครับ7กับ6ครนคือ42นะครับเราอยากจะให้ส่วนเป็น42ก็คูณไป6ส่วน6 7ส่วน7ตรงนี้อันนี้ครูไปต่อไปได้เร็วแล้วนะครับเพราะว่านักเรียนทราบแล้วเนาะ คูณกันเสร็จปุ๊บได้ลบ6ลบ3คูณ6ได้ลบ18 19คูณ7ได้133นะครับตรงนี้บวกกันตามปกติได้115ส่วน42เป็นเศษเกินทำให้เป็นจำนวนคละนะครับตามนี้นะครับเห็นไหมครับว่าเวลาบวกเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีจำนวนเศษส่วนที่มีหลายตัว นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนหมู่ได้มาช่วยได้นะครับหรืออาจจะทำทีเดียวไปเลยก็ได้ นะครับ มาดูกรณีถัดมานะครับดูกรณีถัดมาค่อยๆไปนะครับ ในหัวข้อถัดมาเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของการลบเศษส่วน ซึ่ง เจ้าการลบเศษส่วนเนี่ยนะครับเราก็ใช้จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้หลักการเดียวกับการลบจำนวนเต็มก็คือตัวตั้งเนี่ย ลบด้วยตัวลบเนี่ย มันก็คือการเอาตัวตั้งเนี่ยครับ บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบนั่นเองนะครับจริงๆแล้วก็คือพยายามปรับนะครับการลบเนี่ยให้มันเป็นการบวกของจำนวนตรงข้ามนั่นแหละ นะก็ แล้วจากนั้นก็ดำเนินการตามปกติ นะครับ ซึ่งไอ้คำว่าดำเนินการตามปกติเนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่าเวลาลบเศษส่วนเนี่ยต้องทำส่วนให้มันเป็นไงกันครับเท่ากันถูกไหม มาดูกันครับ เห็นไหมครับถ้าครูอยากจะหาผลลบของ5ส่วน6ลบกับลบ7ส่วน12นะครับ5ส่วน6ลบกับลบ7ส่วน12 step แรกเลยทำคิดอะไรไม่ออกหาคอรนอก่อนใช่ไหม6กับ12คอรนอของ6กับ12คืออะไรครับ ก็คือ12นั่นเอง ครูเล็งไว้แล้วนะว่าอยากได้ส่วนให้เป็น12ใช่ไหมครับจากนั้นทำตาม step ตัวตั้งลบตัวลบเท่ากับตัวตั้งบวกจำนวนตรงข้ามของตัวลบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ5ส่วน6บวกด้วยตรงข้ามของอะไรลบ7ส่วน12ก็คืออะไรครับก็คือ7ส่วน12สรุปง่ายๆคืออะไรครับคือไอ้5ส่วน6ลบด้วยลบ7ส่วน12เนี่ยก็คือ5ส่วน6บวกด้วย7ส่วน12ธรรมดานี่แหละครับ นะ ได้พอได้อันนี้มาเสร็จปุ๊บ รู้แล้วล่ะว่าส่วนอยากจะได้เป็น12นะครับทำตาม step เดิมครับส่วนต้องทำให้เป็น12จากคอรนอที่เราคิดเมื่อกี้ถูกไหม นะครับจัดการคูณด้วย2ทั้งเศษและส่วนละ นะครับตัวเศษก็กลายเป็นละเป็น10และซึ่งตัวนี้ตัวเศษก็กลายยังคงเป็นเลข7อยู่เหมือนเดิมเพราะส่วนมันเป็น12เหมือนเดิมถูกไหม ก็เอา10กับ7เนี่ยทำอะไรกันครับบวกกันได้17ส่วน12เป็นเศษเกินเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละนะครับก็เป็นแบบนี้ นะครับเห็นไหมครับไม่ยากเลยนะ โอเค เดี๋ยวครูจะให้ดูตัวอย่างอีก ตัวอย่างหนึ่งนะครับ มาดูนะครับ ถ้าอยากจะหาผลลบของลบ1ส่วน4ลบกับ2เศษ5ส่วน9นะ ก็มาดูกันนะครับเราก็เปลี่ยนลบให้เป็นบวกแล้วก็เปลี่ยนตัวที่จะไปลบเนี่ยให้เป็นจำนวนตรงข้ามนะครับก็จะได้เป็นลบ1ส่วน4บวกด้วยลบ2เศษ5ส่วน9คราวนี้ครูก็สังเกตเห็นว่าเนี่ยจำนวนคละตัวนี้มันก็คือลบ2เศษ5ส่วน9เนี่ยมันสามารถทำให้เป็นลบ2บวกกับลบ5ส่วน9ได้ นะครับก็เลยเขียนแยกออกมาเห็นไหม นะครับแล้วก็ เอาเศษส่วนมาบวกกับเศษส่วน จำนวนเต็มเอาไว้ข้างหน้าก่อนเดี๋ยวค่อยทำ นะครับจากนั้นครูก็นำ2จำนวนนี้นะครับเอามาบวกกันตามปกติ นะครับซึ่งคอรนอคือเท่าไหร่นะ36นะครับก็ออกมาเป็น36ปรับตัวเศษให้สอดคล้องกับตัวส่วนนะครับแล้วก็นำ2จำนวนนี้มาบวกกันก็จะได้เป็นลบ29ส่วน36นะครับตรงนี้เนี่ยลบ2เห็นไหมสบายเลยลบ2บวกกับลบ29ส่วน36ก็คือลบ2เศษ29ส่วน36นั่นเอง นะครับ พอไหวนะครับ ไปดู ในตัวอย่างถัดมานะครับครูจะพูดถึงตัวอย่างหลายๆตัวอย่างหน่อย นะครับแล้วนักเรียนเนี่ยก็ดูว่าตัวอย่างเนี่ย ทำอย่างไรนะครับแล้วเดี๋ยวนักเรียนเนี่ยค่อยไปลงมือทำในแบบฝึกหัดนะครับค่อยๆดูกันไปนะครับอีก2ตัวอย่างนะครับอีก2ตัวอย่าง มานะครับตัวอย่างนี้ครับจงหาผลลบนะครับจงหาผลลบของ ลบ2เศษ7ส่วน10นะครับลบ2เศษ7ส่วน10ลบกับลบ1เศษ8ส่วน15นะเห็นไหมครับทำเหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับก็ เปลี่ยน ลบให้เป็นบวกเปลี่ยนตัวที่จะไปหารให้เป็นตัวตรงข้ามนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้เป็นลบ2เศษ7ส่วน10บวกด้วย1เศษ8ส่วน15นะครับ เห็นไหมแล้วก็อันนี้อยู่ในรูปของจำนวนคละใช่ไหมครับจำนวนคละนะครูก็เปลี่ยนจำนวนคละเนี่ยให้อยู่ในรูปของการบวกของจำนวนเต็มกับเศษส่วนซะ นะครับเห็นไหมเป็นจำนวนเต็มกับเศษส่วนจากนั้นครูก็จัดกลุ่มกันเลยจับจำนวนเต็มกับจำนวนเต็มเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็เศษส่วนกับเศษส่วนก็ให้มาอยู่ด้วยกันเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็นำจำนวนเต็มบวกกันเศษส่วนบวกกันนะครับก็จะได้เป็นลบ1บวกกับลบ21บวก16ทั้งหมดส่วนด้วย30ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับขั้นตอนนี้ที่ได้มาเนี่ยมันได้มาจากการหาคอรนอเหมือนเดิมนะแบบนี้นะครับ วิธีเดิมนะอันนี้ครูไปเร็วเพราะว่านักเรียนดูมาหลายตัวอย่างแล้วเนาะนะครับ พอได้เสร็จปุ๊บก็ลบ21บวก16ได้เลยครับได้ลบ5ส่วน30นะครับซึ่งลบ5ส่วน30เนี่ยเมื่อไปบวกกับลบ1ก็ได้เป็นลบ1เศษ5ส่วน30อย่าลืมตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำกันนะครับ นะก็จะได้เป็น จำนวนนี้ขึ้นมา เห็นไหมครับไม่ยากเลยเนาะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับตัวอย่างสุดท้ายละก่อนที่นักเรียนเนี่ยจะได้ไปทำแบบฝึกหัดกันนะครับ เห็นไหม คราวนี้เนี่ยถ้าอยากจะหาผลลบของลบ3เศษ1ส่วน4ลบด้วยวงเล็บเปิด3ส่วน8ลบด้วย2เศษ5ส่วน12รู้อยู่แล้วล่ะเจอวงเล็บต้องทำยังไง ต้องทำในวงเล็บก่อนถูกไหมครับ เราก็จะมาดำเนินการในวงเล็บก่อนนะครับเปลี่ยนลบให้เป็นบวกเปลี่ยนข้างหลังให้เป็นจำนวนตรงข้าม นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับจากนั้นทำไงอยากจะหาคอรนอของ8กับ12ก็คือ24ถูกไหมครับ นะครับสเต็ปเดิมเลยนะครับหาคอรนอก่อน24แต่พอเราสังเกตนะครับเราสังเกตเห็นว่าเลข4เนี่ยนะครับเราอาจจะทำให้เป็น24ด้วยก็ได้ นะเห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะหาคอรนอของ3ตัวนี้เลยก็ได้ นะครับเราอาจจะหาคอรนอของ3ตัวนี้เลยก็ได้นะครับเพื่อทำรวดเดียวไปเลย ถูกไหมทำรวดเดียวไปเลยนะครับเขาก็เลยหาคอรนอของ4 8 12กับ4 8 12ซึ่งคอรนอออกมาคือเท่าไหร่ครับคือ24ถูกไหม นะเล็งว่า24เราก็จะเล็งไว้เลยทำให้4กลายเป็น24 8ให้เป็น24 12ให้เป็น24นะครับก็คูณ6ส่วน6เห็นไหมครับอยากได้24คูณ3ส่วน3เพราะส่วนอยากได้24คูณ2ส่วน2เพราะส่วนอยากได้24พอคูณเสร็จปุ๊บ ตัวบนก็เป็นลบ78ตัวที่2ก็เป็น9ตัวสุดท้ายก็เป็นลบ58ซึ่งส่วนเป็นอะไรเหมือนกันครับ24เหมือนกัน จากนั้นพอส่วนเท่ากันแล้วเนี่ยข้างบนเนี่ยก็ดำเนินการตามปกติ นะครับก็คิดออกมานะครับตรงนี้ก็บวกเหมือนบวกลบจำนวนเต็มธรรมดานะครับก็จะได้เป็นลบ29ส่วน24เป็นเศษเกินปรับให้เป็นจำนวนคละได้ลบ1เศษ5ส่วน24นะครับ นี่คือทั้งหมดของการบวกและการลบเศษส่วนนะครับหลักการของวันนี้เป็นยังไงครับ หลักการของนี้เป็นยังไง ต้องทำส่วนให้เป็นไงกันครับเท่ากันนะครับโดยอาจจะหาคอรนอนะครับแล้วก็พอส่วนเท่ากันแล้วเศษทำไง เศษก็ไปบวกลบกันตามปกติตามหลักการของการบวกและการลบจำนวนเต็มที่นักเรียนได้เรียนมาในบทที่แล้วถูกไหม นะครับจากความรู้ตรงนี้ทั้งหมดครับนักเรียนจะสามารถทำแบบฝึกหัดที่ 2.1 ขอไข่ได้นะครับเดี๋ยวลองทำดูนะครับ สู้ๆนะครับ
ก็จบกันไปแล้วสำหรับหัวข้อการบวกและการลบเศษส่วน ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในตอนหน้าเราจะมาคุยกันในเรื่องของการคูณและการหารเศษส่วน แล้วพบกันนะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education